เปียก บอกกับนั่นเมียกันว่าซ้ำเป็ดสักช่องนัดใช่ไหม ได้แต่ก็ยิงไอ้อู้คาดไปต้องไป เอ้ยไปเดี๋ยวตามมาถึงนี้เร็วนั้น รอยลงไปเข้าชาเดียว เข้าชาเออลูกกูส่งมาเรียนราชภัฏดูมาได้พวกอยู่เข้าชาดู ค่อยบอกปักพวกบอกว่าคำ โอ้ลูกมึงงั้นเออ มาเร็วเดี๋ยวไปเยี่ยมลูกเศร้าเดี๋ยวจะว่ามาได้พวกอยู่นี่ให้เป็นห่วงลูก เรียนก็ไม่จบ ลิลลี่มาพอก่อนลูกมาได้พวกอยู่เข้าชาลูก ลิลลี่มานี่มาลูกมา หนุ่ยไม่ให้กลับบ้านจ้าพอที่เรียนไม่จบได้พวกเดียวก่อน ได้พวกเดียวก่อนเรียนไม่จบ เรียนใส่แค่เป่าพวกลูกอาร์ตเนี่ยพอเออจริง พอคิดถึงลูกกลับบ้านลูกแม่มึงร้องทุกวันว่าลูกกลับต่อเลย ไม่กลับมาที่เพื่อนพวกตุ่มแล้ว ลูกร้องทุกวันถ้ามาพอมาต่อเลย ได้ลูกแล้วเออลูกค่ะแม่โอ้ยแกเออกูได้ล้านแล้วไปบอกลูกว่าปอปอเท่า ไอเอ็ม เอ็มมา มานี่ก่อนลูกปอเท้ามา เอ็ม เอ็มมาปอเท้าก่อนมาลูกมา ปอเท้า แล้วกูไม่ต้องเชื่อว่าลูกเคยกูเคย กูรักหมาไอ้แก้วกับมึงกูก็นัดว่าได้โอ้ยลำกูโตตานกินแต่น้ำเยื่อไหวมึง แล้วไอ้ยากูถ้าอย่าเห็นกับมาวัดบ่อเคียนเลยกูไอ้ยา ตึงกูไอ้ยา อาจารย์สมพรตานเป็นคนละวูโซ่ลูกศิษย์ลูกอากาลุยแกว่าน้องเออไอ้เต็มตีแล้วไอ้ยา พอเจ้าตังยี่สิบที่หน่วยเล่นสไลเดอร์ ไอ้แก้วพอเจ้าว่าหน่วยเล่นสไลเดอร์ พอเจ้าตังยี่สิบที่ พอเจ้าไอ้มาเย็ดแม่ สัตว์ตายโหง พวกเราอาชีพเป็นศิลปิน การเป็นศิลปินนี่เรามีความสุขเพราะว่าชาวบ้านให้ความรักและก็ห่วงใย เราไปไล่สถานที่เราได้รู้ว่าประเพณีวัฒนธรรมแต่ละสถานที่เขาอยู่อย่างไร เออเราได้สัมผัสได้รู้ได้เห็นชาวบ้านและได้รู้จักเพื่อนมากเป็นศิลปินอ่า ที่นี่น้องละครดาริ่งนี่ถือว่าการมาอยู่ที่นี่ให้ความสุขกับประชาชนได้กุศลแรงนะค่ะแล้ววันนี้เราจะต้องแสดงฟรีนะพี่นุ้ยแสดงฟรีค่ะ เป็นการสนองน้ำใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เข้ามาชมละครทุกคืนนะ เราเก็บตังค์ก็ทุกครั้งเด็กคืนนี้ฟรีฟรีไม่เอาตังค์ค่ะ แล้วเราจะต้องเปิดแสดงตั้งแต่เล็กหัวค่ำ แล้วก็พี่เงินทองเหลือมั้งไหมค่าตัวน้องให้ทุกครั้งนะไม่เหลือหรอก เราพอพารามาแก่บ้านข้างทกสเดือนหนึ่งหมื่นเจ็ดปีตรงส่ง ทีนี้ทกสเนี่ยเต็งมึงอย่าก้าวใจวัฒนาการเพื่อการเกษตรทกสกูเรียกว่าทวงกูเที่ยว ไอ้ชาบนเหล็กไม่เชี่ยวเต่าใดประวัติซี่ขั้วหยุดบาน ทีนี้ขาตัวนี้หลักที่ไม่ตันวังอีรวยต่างรัฐซื้อไว้ก็ซื้อไม่โตกเปล่ารัฐบาลก็ล็อกเหล็กเราก็เสกแต่รูบึงอ่าน เสกรูบึงเงินก็เสกกันรอก็โตก็โดนหน่อยเออนึกว่าแต่เจ้าคนก้อนคนสุราษฎร์ก็ว่าเขาเสกรูบึง อ่านมึงรู้เพื่อพี่ร่มเพื่อนกูเลยบอกพี่ร่มมากันคืนนี้เพื่อนหลักกันมาก โอ้พี่ร่มบอกพี่ร่มว่าแถวนี้เขาเสกรูบึงกันก็เขียนเหล็กนึ่งถึงเหล็กทุ่นใส่ดาด แล้วก็พาใช้แย่งรูบึงโอ้ย้อนไอ้รูบึงบึงขาบเหล็กไรขึ้นตังปากลุ่มเสือไว้โต๊ะ เคยถูกมั้งไหมช่องวัดเหล็กเมียวัดตีตีซ้ำเมียต้องเข้าโรงพยาบาลเช็ครูบึง กูแค่เป็นกลอนเตงไว้คนยิ่งกว้างว่าอย่าไปมั่วกับรูบึง ในว่าปลือกลอนป้อมเตียวว่ารูบึงทำห้วย พ่อมารูบึงทำห้วยพอรูช่วยช่วยกันเหล็กส่งลงไป แต่บึงมันไม่กลับขึ้นมาก็เมียเราบ้าบ้าเลยไปเหี่ยวไส้ บึงไม่อยู่ไปตุระระนอง บึงไม่อยู่ไปตุระระนองออกปากแม่งปองมาอยู่รวย จัดสวยจริงจริงไม่ออก จัดสวยจริงจริงไม่ออกใจก้องเมียกูควักอาเจ้าช่วยซาเผย <laughs> เสกรูบึงเออเมียโกรธแกตายกูกูโยนในเสกรูบึง ไอ้
เออหวัดดีครับคุณเป็นใคร ฮะคุณชื่ออะไรนี่จะเดินทางไปไหนจ๊ะ เออผมเป็นใครมาจากไหนคุณไม่จำเป็นต้องรับรู้หรอก อ้าว แต่ที่รู้ๆคือคุณนี่เป็นผู้หญิงที่สวยมากเลยครับ เป็นไงบ้างนี่เป็น พี่ทอง เจอคนหล่อๆชมว่าสวยนี่เขินจังเลย โอ้โหไอ้ตองกับ ต่อเจ้ามาแล้ว ไอ้โตกะรุณาหนังไอ้หนังหนังจะได้หรือเปล่า นี่กูแรงบันจงกูไม่ได้แรงวัดแล้วนะโตนะ นี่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  อันนี้ไม่ใช่ตัวรับมือตื้อกองลงก้อยแกตัวรับนั่งนะ อันนี้ไม่ใช่วันตู้คอนี่แล้ววันแทงคอ เหยียดผมลูกเดือขาต่อเดียวเหยียดมา ปันเปลือไอ้ต้องให้อย่าโรแล้วมึงไงแก ไปเจอมาม่าไอ้โลกดูไปตะผมปลื้อลาวตำแดกู เฮ้ ต่อเจ้ามาลาว ปลื้อไอ้โตกะ ชื่ออะไรนะคุณผมชื่อดินครับหืม ชื่ออะไรนะผมชื่อดินครับ ชื่อดิน พี่ทอง คุณบอกเขาชื่อดิน แล้วซอย จะเป็นคนเดียวหรือเปล่ากับนายดินลูกยายรวย แต่ดูสิ นายดินหนุ่มคนนี้หล่อเป็นบ้าเลย พี่ทอง พี่ทองว่าหล่อไหมอ่ะไม่รู้ เจ็ดแม่เปรตนี่ต่ำตาอึ้ง โอ้หล่อหืม เมื่อกี้พูดว่าอะไร อ่านะ เมื่อกี้พี่ทองพูดว่าไง อะไรอ้อร้ออะไรมากับป้อมว่าป้อมในบ้านเดิมอยู่บ่อลอครับ อ๋อแล้วไป หายว่างไปกูแกวะ คนหลังชื่ออะไรอ่ะใครนะ ว้า คุณนั่นแหละผมฮึ ชื่ออะไรชื่อนุ้ยครับ ว้า ชื่อนุ้ยเฉยเฉยไม่ใช่นุ้ยเฉยเฉยครับมีหนูด้วยครับ อ๋อแสดงว่าชื่อนุ้ยหนู ไอ้นั้นถูกโทษครับ เข้าใจเลยไงตัวนั้น เอาไปอีกยี่สิบจัดมายัด พรื้อ แล้วซอยเนี่ยต้อง มาไก่บายแต่ได้ไอ้ตัวนั้นกูแหละลุกลิกลุกลิก เอาแล้วลาวจักแล้วลาวแค่แม่มจักวันยิบที่ชั่วโมง ได้มาแต่ไหนต้องกริดนี้ เราเรียกกันว่าไม่จะธรรมดานะครับนี่คือกริดทักษิณชินวัตรนะครับว้า ทักษิณชินวัตรส่งส่งมาจากลอนดอนนี่คือกริดทักษิณ ส่งมาถึงมือนายกทอง เอาไม่สักลูก ต้องการหรือเปล่านี่กริดทักษิณ กูไม่ต้องการเพราะกูยังกว้านลุงล่วงสุเทพอยู่แล้ว อันนี้เขาเรียกว่าขวานกปปส เอาเว้ย นี่คือขวานลุงล่วงสุเทพประภากะโล วังอีโตกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเว้ยว้าว เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา จำได้ไหมตายายยังจำได้ไหม สอนหนูอยู่แทบทุกปี อย่าไปกล้องกับมันเหลาตะ เจอได้ก็ว่าไอ้ตัวลังแขนหน้าเหมือนหัว เจอหนูนุ้ยกับเจอได้ก็หนูนุ้ย รอหรือเพราะว่าหน้าตามึงควรแข็งกูเลย ใส่ก็ได้เจอหนูนุ้ยอ่ะ อันจอยไอ้ตอมกูกู้นี่กูกู้นี่ครับ เจอหนูนุ้ยครับเป็นไรกับปีเหลี่ยมอ่ะ อันปีเบาผมเลยอ๋อน้องเบาเด็ดเหลี่ยม ไอ้หนูนุ้ยครับ มึงเคยตบ เจ็ดข้อเลยไหม ตอนนี้เจ็ดข้อผมจนป้ามีดมาแล้วไหม แต่ว่าไม่ป้ามีดมาตีเมาแก่กูมา กล้ามาเอา น้องเบ้าปีเหลี่ยมไม่เล่นคนอยู่แล้วเว้ยว้า น้องเบ้าปีเหลี่ยม หามา กูไม่ใจจอคนนี่ แต่ก็หน้าตาเหมือนมึงหวานกู ไม่ปักกูไอ้เปรตอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเป้งเขาแล้ว หน้าตาเหมือนมึงกูต่อยแต่งกูก่อนยี่สิบลู หลังจากนั้นก็ช่วยอ้ามกูจ้องโรงพยาบาลเลยอ๋อ เราว่าเจอกันนี่คือพระอริยเมตไตรนะครับ พระอริยเมตไตรกำลังเป็นพระพุทธกีนิมอยู่นะ กูเฉียดก็ได้เป็นพระพุทธบาทตายักษ์ต่อเดียวนี้ ตัวกองแข้งลางกูกว่าบ้า โยมเหมือนหัวปกมิดนั้นอะไรเงี้ย แล้วปันเพื่อปกมิด ถ้าปกมิดกูก็ตัดยางความจอก ปันเพื่อตัดยางความจอกไม่สู้อ๋อ ไม่สู้ แกบ้านในต้องเลี้ยงตาแต่เป็ดกับก้อยนี่ เพื่อเราเลี้ยงตาแต่เป็ดกับก้อยไม่อ่าน อ๋อเออ ไอ้แกมึงจวดเจ๊กเลยที่ไอ้ตัวล่างมันตื้อมีดไหม มึงอย่าจ้างไอ้เกินตังแล้วไอ้ต้อง มึงบอกไอ้ตองนะว่าไอ้ตัวหน้ามาตาเลยไหม แต่ตัวหลังอันอย่าไปกล้องมัน ไอ้ตัวหลังเออ กูเว้นเว็บแต่กูรู้เลยว่าต้องโซ่คนแน่นอนไอ้ตัวหลังนั้น ไม่ได้หุ่นปันนั้นไอ้กี้ยิงนักหน้า หุ่นเผื่อหุ่นเหมือนไอ้ตัวหลังนั้นเนี่ย ก้าวตำรามึงเล่ตะ หมูหลังโยงโครงห้างออกมาตาจง หัวจอกจอกมุกเติบเติบแล้วโซ่คนเป็นนะ มึงอย่าแต่ไปกล้องไอ้ตัวหลังอันโซ่คนแน่นอน ครับ ให้ไร มันมันอย่ากูนะมันเอ้ยไม่รู้ เชื่อได้ตัวหลัง เถียงกับ ฮะเถียงกับ พกมีดไหมพกกับ พกไปทำไรมีด พกไม่เจ้าแต่งเคยกับ แล้วพกไปทำมาได้ อ่าพกไว้ อ่าเหมือนว่าตามงานจอบแล้วกับอ่า แต่งก็มูเจ็ด เจ็ดก็เคยหน้าที่กูกับ อ๋อ พกไปเจ็ดก็เคย